วิชา เข้าใจเข้าถึงพัฒนานะครับ มนุษย์สูงสุดต้องการก็คืออิสระมีสระอะก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับลูกอิสระภาพ และความสุขที่แท้ครับ มันจะได้มาจากการทำอะไรลูก ทำโคกหนองนา เห็นไหมครับ จะได้มาจากการทำโคกหนองนา ที่วันนี้เรามาเรียนรู้หลวงพ่อ4 คืน 5 วันครับจะเป็นบทพิสูจน์ให้ลูกได้เรียนรู้อย่างชัดเจนพี่ยัน ไม่เข้าใจถามอย่าหลับเด็ดขาดนะพี่ปาล์มนะไปไหนมาลูกเด็ก <laughs> Hello good morning <laughs> พี่ปาล์มคงเหนื่อยมากครับ ดังนั้นพวกเราทุกคนช่วยกันนะลูกเรียนจดบันทึกครับ ไหนครับใครเจ้าหน้าที่ ลูกจ้างคนใหม่ชุดใหม่ยกมือสิลูกสูงๆสิ พวกเธอสำคัญมากนะ ลูกต้องเข้าใจจริงๆลูกจะถึงจะไปถ่ายทอดให้เขาได้เข้าใจไหมครับ มีลูกจ้างและมีใครอีกครับพี่ป๊อกที่มาอบรมเนี่ย เป้าหมายครัวเรือนไหนยกมือสูงๆครับที่จะไปขุดใช่ไหม โอ้นี่พ่อต้องออกแบบให้เป็นนะพ่อตาปะนะ พ่อป๋องต้องออกแบบให้เป็นนะโคกหนองนาธนาคารน้ำออกแบบอย่างไรต้องตั้งใจศึกษานะ อย่าไปเลบานอนหรือไปอาหรับบ่อยนะ เสียค่าเครื่องบินเยอะ แล้วเป้าหมายต่อไป เป้าหมายครัวเรือนเจ้าหน้าที่แล้วใครอีกครับ ไม่แค่2ชุดนี่เหรอ ไม่วันนี้นะวันนี้มีมา2เวอร์ชัน โอ้ครับครับ ดีมากเลยครับต้องเอาจริงเอาจังนะลูกเข้าใจไหมครับ หลวงพ่อจะสอนให้ลูกเต็มที่เลยหลวงพ่อจะอยู่กับพวกเรา ตลอดเลยยกเว้นวันที่17วันเดียว หลวงพ่อว่าจะออกเครื่องบินส่วนตัวแล้วเผอิญมันไม่มีลานจอดครับ ครับเหาะไปก็ไม่ได้เลยก็ต้องมีรถกระป๋องวิ่งไปก็ปื๊ดไปก็ปื๊ดมานะครับ แต่วันหนึ่งในอนาคตลูกเทคโนโลยีมันจะให้เราบินไปได้ง่ายๆ แต่ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อน นะครับดังนั้นวันนี้เหลือเวลาอีก10 นาที นะครับเพราะ เราจะได้ เป็นชั่วโมงต่อไปจะได้มีพาไปที่พักก่อน บางคนอยากนอนเน้นนอนเต็นท์อะไรก็มีนะครับไม่มีปัญหา น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ลูกครับอาหารอุดมสมบูรณ์ยุงอุดมสมบูรณ์ครับ <laughs> อากาศกำลังดีลูกครับต้องขอโทษผม เร่งเต็มที่เลยที่จะปรับปรุงศูนย์นี้ ให้เป็นที่ยอมเขาเรียกว่าที่อยู่ของลูกๆอย่างสบายครับ นะเขียวเขาทำอะไรลูกปลูกแบบอะไรครับ ผสมผสานนั่นแหละลูกคือโคกหนองนา มีกินมีใช้มีอยู่แต่นายแดงเป็นยังไงครับนายแดงต้อง ปลูกอ้อยอย่างเดียวเชิงเดียวดังนั้นลูกต้องมั่นใจนะครับว่าการทำแบบพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยที่พระองค์เข้าใจเข้าถึงพระองค์จึงพัฒนาให้พวกเราไปสู่อะไรลูก ไปสู่อะไรครับ อิสรภาพและความสุขที่แท้ครับ เพราะเราจะหมดหนี้ด้วยการทำโคกหนองนา และทำโคกหนองนาแล้วมันเป็นผลให้โลกเกิดความอะไรลูกร่มเย็นเห็นไหมโลกมีความร่มเย็นด้วยมือของเรา นี่คือการพัฒนาแบบโคกหนองนา พระเจ้าอยู่หัวจึงใช้ โครงการนี้เผยแผ่ไปทั่วทุกธัญสถานในประเทศไทย 40,000 กว่าคนที่จะออกมาผ่านกระบวนการพัฒนาโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังของพระองค์ท่าน นะครับดังนั้นก่อนที่ลูกจะ เบรกนะครับหลวงพ่อก็ขออนุโมทนาและให้ลูกใครคนไหนที่สงสัยวิชานี้เพราะเราจะต่อกันคืนนี้อีกครับ ครับ วิชาเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาครับ ครับมีใครที่ยังอยากจะถามอะไรอีกไหมครับ ก่อนที่เราจะ ไปเบรก ดื่มกาแฟดื่มน้ำปัสสาวะ บางคนโอ้ยไม่ไหวอยากดื่มน้ำแล้วก็อุจจาระด้วย มีไหมครับลูก ใครมี อะไรไหมครับลูกถามหลวงพ่อได้นะมีไหมก่อนเราจะเบรกครับ พี่ป๋องอะไรครับ อ๋อโอ้พี่ป๋องกลับไปสนใจรูปนี้ว้าวตาดีจังเลย เกี่ยวข้องสิครับ ใช่เกี่ยวข้องกับโคกหนองนาแน่นอนครับเดี๋ยวเย็นนี้จะ ตอบคำถามอธิบายครับเกี่ยวข้องแน่เลยครับเกี่ยวข้องมากด้วยครับ ครับไม่ใช่สะดือน้ำ <laughs> เนี่ยนี่ครับเดี๋ยวรออธิบายคืนนี้ครับอยู่ที่นี่ครับ อยู่ที่นี่ครับ นี่อยู่ตรงนี้ครับ อยู่บนโดมหลวงพ่อครับ นี่วัดของหลวงพ่อครับลูกที่ชลบุรีครับ องค์โน้นภาพโน้นอยู่ข้างบนนี้ครับสวยมากเกี่ยวข้องแน่กับโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังครับ เห็น ยกมือหรือเปล่าลูกหรือเกาหัว สาวน้อยคนนั้นนั่นแหละ มีคำถามไหมลูก ถ้าไม่มีเราจะเบรกนะครับ อ้าวใส่รหัสขอบคุณดังๆนะครับ ก็